สวัสดีค่ะ เจอกับ NPS Channel นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันการโหลดรูปฟรีโดยไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ กับแอป กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Pixabay นั่นเองนะคะ เราไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Pixabay แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้เลยค่ะ เริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ พิมพ์ค้นหารูปที่ต้องการนะคะ ตัวนี้ตั้มต้องการคำว่า butterfly นะคะ คือตั้มจะหารูปผีเสื้อนั่นเอง ก็พิมพ์คำว่า butterfly ค่ะ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะ ปึ๊บ เข้ามา เห็นไหมคะ ผีเสื้อก็จะเต็มจอไปหมดเลย มี แปดสิบแปด ล้านรูปแล้วค่ะ ตัวนี้เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอารูปไหน หาก่อนนะ อ่า เจอแล้วค่ะ กดรูปภาพก่อนนะคะ แล้วก็จะมีมุมซ้ายบนให้เซฟนะคะ แล้วก็เลือกความละเอียดภาพค่ะ รูปมันจะไปอยู่ที่มือถือเราแล้วนะคะ อันนี้หาเพิ่มเนาะ หาเพิ่มอีกก่อน เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการนะคะ เราก็ไปที่แต่งภาพกับแอปพลิเคชัน PicsArt นะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ เซฟ ไปที่ PicsArt ค่ะ เปิดแอป PicsArt ขึ้นมา แล้วก็เลือกรูปนะคะ การแต่งภาพนี้ตั้มสอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะ อันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆนะคะ เลือกรูป แล้วก็เพิ่มรูปที่เราต้องการ ดึงรูปเราขึ้นมา กดเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดรูป ใช้ฟังก์ชันกรรไกรตัดออกนะคะ แล้วก็เลือกที่หมวดบุคคลก็คือตัดเฉพาะรูปเราออกมาจากพื้นหลัง ใช้มือลากนะคะ ให้มันคลุมตัวเราที่สุด พอได้แล้วเราก็นำรูปเรามา แล้วก็สร้างขอบ มันจะมีคำว่าขอบเห็นไหม ก็สร้างขอบ สร้างสีของขอบ หรือว่าความหนาของขอบเลือกได้เลยนะคะ โอเค ใส่ข้อความค่ะ ตัวอักษรก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะคะ สำหรับแอป PicsArt เราเลือกได้เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวขอพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะคะ แม้มันจะมีคำว่าฟอนต์ สี เห็นไหมคะ เราเลือกได้เลยนะ อ่า แบบสีแบบนี้ แบบเลือกแถบสี เป็นเกรเดนก็ได้ เกรเดนก็จะเป็นปรับให้มันเป็นแบบโทนสี สองโทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถนำรูปไปใช้งานได้แล้วนะ ก็นำไปใช้ได้เลย ถัดไปแล้วก็เซฟนะคะทำการบันทึกค่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพ แล้วก็รูปมันก็จะไปอยู่ที่โฟโต้เรียบร้อยแล้ว จบขั้นตอนการดาวน์โหลดติดตั้งแอป Pixabay มาใช้แบบฟรีๆ ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตาม NPS Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ